แม่นผู้ใดไปโพสต์อิหยังครับพี่น้อง บอสโจเพิ่นได้เข้ามาเม้นใต้โพสต์นี่นะครับ เพิ่นว่าอีกละติ ย้อนหยังครับ มันมีนะครับ เพิ่นได้โพสต์ว่า ชื่อเฟซก็เพาะเพาะ ทำให้มองเห็นมโนภาพ คิดว่าหน้าตาคงสิสะสวย จิตใจดี คิดดี ทำดี ให้สมกับชื่อเฟซ แต่เห็นโพสต์ ออกมาแต่ละอันนี่ มันสื่อถึงความอิจฉาริษยา ความคิดมันต่ำตม ยิ่งกว่า ปาก ยิ่งกว่ากรรไกร หนีบ หอมออย พี่น้อง รวบคำเอาโลดเด้อครับ ว่ามันคือหยัง บ่อยากเว้าดอกครับว่ามันเป็นเฟซผู้ใด เดี๋ยวไปเว้าขึ้นมา มันสิเป็นปัญหาอีกนะครับ มันเป็นสิทธิ์ของเพิ่นนะครับ เพิ่นอยากเว้าหยังก็เว้าไป มันเป็นมุมมองของบุคคล มุมมองบ่แม่นว่าไปนั่งอยู่แจแล้วก็เหลียวเบิ่งนะครับ นั่นคือความคิด ของเขา บางคนนะครับ ความอิจฉา ริษยา มันบังตาคน มันเฮ็ดให้ มีแต่อคติ แม่นสิเฮ็ดดีปานใด ก็ตามนะครับ เพราะว่าความคิดของคน มันห้ามเพิ่นบ่ได้หรอกครับ ยิ่งเมื่อคิดแล้วนะครับ ตัวเจ้าของนะครับเป็นทุกข์เอง เว้าง่ายๆนะครับ พี่น้องเห็นบอสโจบ่ครับ เพิ่นได้โพสต์ ข้อความ อ้าวเพิ่น นำทิปนะครับ ที่ได้ไปทั่วกรุงเทพนะ มาแจก บ่ว่าสิเป็นคอนวอย หรือว่าสิเป็นอิหยัง นักอาจารย์นักดนตรี ที่ผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหลายนะครับ ได้ประมาณ สองหมื่น กว่านะครับ มาแจก คนบางคนนะครับ ย้อนมันมี อคติอยู่แล้ว มันก็บ่คิดว่าจังซั่นหรอกครับ บ่ได้สรรเสริญเยินยอว่าเออเฮ็ดดีแท้ มันบ่แม่นจังซั่นเด้ครับ มันคิดแค่ว่า อยากโชว์ อยากเฮ็ดคอนเทนต์ เพื่อสิให้ตัวเจ้าของดูดี เป็นพระเอก นี่แหละครับคือความคิดของ คน ที่บ่มองโลกในแง่ดีนะครับ เหลียวเบิ่งหยังไป ก็สิมีแต่ความคิดลบ หาแต่แนวว่า แนวตำหนิติเตียนเขา นี่นะครับ เพิ่นปิดวงแล้วก็สิมอบ บ่ว่าสิเป็นงัวสามตัวนะครับ แล้วก็ทองคำสิบเส้น นี่จังซี่คือกันครับ เอาเพิ่นเฮ็ด ก็เรื่องของเพิ่นนะครับ เพิ่นมีเงินหรือว่ามีหยังเฮ็ดมันก็เฮ็ดได้อยู่แล้วครับ บ่ต้องไปว่าเพิ่นดอกครับ มันมีนะครับ คนที่คิดแบบนี้ สร้างเขาถอดล่ะครับเขาเป็นทุกข์ของเขาเอง เอาเรื่อง เล่าน้องมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกสักเรื่องดีกว่าเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าจังซี่เด้ครับ พี่น้องเคยจำได้บ่ครับตั้งแต่ก่อน เพิ่นบอกว่าน้องเข้ามาใหม่ๆนี่ น้องก็บ่มีอีหยังคือเขา เห็นตุ๊กตาของผู้อื่น น้องก็ยืนขอเขา ขอตัวหนึ่ง ก็บ่มีไผได้ให้ ก็ได้บอกน้องว่า มันเป็นตุ๊กตาเก่า แต่แม่ติ๋มนะครับบอกน้องว่า เดี๋ยวก็มีคนเอามาให้คือกัน พี่น้องฟังยังจำได้บ่เพิ่นบอกว่า จนนั่งฮ้องไห้ พอเหลือโตนน้องหลาย แต่พอมามื้อนี้ น้องพ่อมีอยู่มีกิน เก็บเงินสร้างบ้านให้พ่อให้แม่ได้ น้องบ่เคยขาดบ่เคยหยุดงาน อยากพาพ่อพ่อแม่แม่ ในองค์กร มีเงิน มีงาน แต่ สิ่งที่น้องได้รับ คือความเจ็บปวดอยู่ในใจ ข้อยสงสารน้อง สงสารอีหล่าหลาย นี่แหละครับ ชีวิตของคนเฮา บ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ สัวสิมาถึงจุดนี้ ผ่านมาตั้งเท่าใดแล้วครับ บ่ว่าสิเป็น แม่พาไปสมัครร้องเพลงจากไสครับ เพราะหยังครับ เพราะฐานะตัวเองยังบ่ได้ดีต้องหาเงิน เลี้ยงครอบครัวนะครับ ไปร้องเพลงตามรถแห่ตามนั่นตามนี่ หลายๆที่ ประกวดหม่องใดก็ไปหม่องหันนะครับได้เงินมาห้าร้อยได้พัน ก็ถือว่าเป็นการจุนเจือครอบครัวนะครับ เด็กน้อยซุมื้อนี้นะครับ เฮ็ดหยังครับ เฝ้าแต่โทรศัพท์แต่เกม บางคนนะครับ เฮ็ดงาน บ้านก็บ่เป็นนะครับ เพราะหยังนะครับเด็กน้อยซุมื้อมันขี้คร้าน บ่แม่นว่าพ่อแม่สอนบ่ดีเด้อครับ มันอยู่ที่คนอีกล่ะ กับคนที่อยากแบ่งเบาภาระพ่อแม่นี่ครับ ซอยงานซุแนวนะครับ เมื่อก่อนสมัยก่อนนะครับแต่น้อยๆตื่นแต่ตีสามตีสี่ ไปไสครับ ไปทงไปทานะครับ กลับมา ก็มาอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนแล้ว นั่นเมื่อก่อนนะครับวิถีชีวิต ชาวไร่ชาวนา ซุมื้อบ่ครับ ปลุกขึ้นมากินข้าว ป้อนข้าวก็มีนะครับ หรือว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป มันเป็นแบบนี้บ่ครับ บางคนนะครับ ดิ้นรนกันคักเด้ครับ สัวสิมีอยู่มีกินแต่ละมื้อ ก็เข้าใจอยู่นะครับ เป็นพ่อแม่นี่ไผก็ฮักลูกเป็นธรรมดา ย้านแต่ลูกลำบาก แต่ว่าการสอนนะครับ หรือว่าจริตนิสัยของคนนี่ มันต้อง ฝึก นะครับ ให้หูจักการหูจักงานตั้งแต่น้อย ให้มีความขยันแต่น้อย บ่แม่นสิให้งอมืองอเท้าอย่างเดียว อันนี้ก็บ่ได้ สอนบ่ได้หยังนะครับ แต่ว่าเว้า เว้าซื่อๆครับอยากเว้านี่ล่ะ เอ้าง่ายๆ ที่ได้เบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างครับ น้องเฮ็ดหยัง น้องกัดฟันสู้มาตั้งแต่น้อยแล้วครับ จนซุมื้อนี้นะครับ ประสบความสำเร็จ เป็นอย่างมาก มีแฟนคลับมี เอฟ ซี น้องก็บ่เคยลืมเด้ครับ ทุกครั้งเห็นบ่ครับ มีหยังมาไล่นำใจมา น้องโพสต์นะครับ ขอบคุณ แม่แม่ พ่อพ่อ เอฟ ซี ทุกคน ที่เอ็นดูอีหล่า เบิ่งคำเนี่ยครับ ว่าคำว่าอีหล่านี่ก็กินใจแล้วเด้ครับ มันเฮ็ดให้คนนี่ ที่มอบรางวัลน้ำใจให้นะครับ ได้ชื่นใจนะครับ มันก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีนะครับ ที่น้องขยัน ในการทำมาหากิน บ่ได้เลือกงานนะครับ แม้แต่น้องเองสิบ่ได้พักก็ตามนะครับ มื้อมื้อหนึ่งนะครับ เอาพักกี่ชั่วโมง พี่น้องเบิ่งเอาโลดนะครับ ยามมื้อแลงนะครับ ก็เริ่มแล้วร้องเพลงซั่วสิแล้วแล้วยามใดล่ะครับ หรือว่ามีงานต่อ อีกมันก็มีจังซี่เนาะครับ น้องเนี่ย ยังอายุยังบ่ทันหลายนะครับ ยังไปได้ไกล แฟนคลับเฮาต้องปกป้องดูแลนะครับ ศิลปิน บ่แม่นว่าแต่น้องผู้ใดก็ตามนะครับ ศิลปินนี่ เฮาซอยปกป้องไปเถอะครับ ถึงสิเป็นบุคคลสาธารณะก็ตามนะครับ การให้เกียรติกัน การเว้าการว่านี่ หรือว่า มีความอิจฉาริษยานะครับ ในวงในคณะนี้ ให้หยุดซะครับ เพราะว่าซุมื้อนี้ น้องเฮ็ดหยังขึ้นมา ทุกคนนะครับ ก็หวังผลประโยชน์ทั้งนั้นบ่ว่าสิเป็นถ่ายคลิป ถ่าย YouTube ถ่ายลงเพจลงหยังนะครับ หลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งก็มันก็เป็น เงินทั้งนั้นนะครับ ฝากจุดนี้นะครับ ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดน้อง ให้คิด อย่าสหวังแต่ ผลประโยชน์ของตัวเองหลาย จนมองข้าม ความมีอิสระ หรือว่ามารยาท นะครับ ให้เกียรติกัน ให้มีความเป็นอิสระส่วนตัวบ้างนะครับ บ่แม่นว่าตื่นขึ้นมาบ่ทันล้างหน้าแกะขี้ตาเราไปถ่ายรูปอยู่หั่น ถ่ายคลิปแล้ว เพราะฉะนั้น อย่าเอาไปเฮ็ดต่อครับ ขอบคุณครับ